สวัสดีครับผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์ KA Auto Car ชลบุรี วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ของเราโปรโมชั่นใหม่ๆ คือรถในร้านทุกคันเราลดราคาหมด ลดสูงสุดอยู่ที่ 70,000 บาทครับผม วันนี้มีอีกหนึ่งคันจะนำเสนอ ลดราคาพิเศษครับกับ Honda Brio รุ่นท็อปตัวนี้รถผลิตปี 17.18 ไมล์ 90,000 กิโล วันนี้ราคาเราลดลงไปจากเดิมอีก 46,000 บาท 46,000 บาทครับ ราคาจำหน่ายตอนนี้ราคาพิเศษสำหรับรถปี 17.18 กับ Honda Brio เหลืออยู่ที่ 299,000 บาท 299,000 บาท กับ Honda Brio รุ่นท็อปนะครับ ปีผลิต 17.18 เรามาดูความงามของรถด้วยครับ กับสีเทานะครับ เดิมๆ สีเทาสวยๆ ตาไฟขาวๆ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆครับ หลอดฮาโลเจนครับผม ไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางขนาด 15 ยางปี 22 นะครับผม ล้อแม็กเราแต่งสวยๆ มาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ กุญแจตรงนี้รุ่นท็อปเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมปลดล็อก ล็อกได้เลยปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลย สังเกตจากไฟกระพริบได้เลยนะครับ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทพร้อมเรียบร้อย ด้านท้ายเราจะเห็นเลยว่ามีเป็นสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ สัญลักษณ์ของ Honda Brio ถ้าตัวปีผลิต 17 แล้วเนี่ย ตัวล่าสุดจะมีที่ปัดน้ำฝนท้าย ถ้าตัวแรกๆจะไม่มีนะครับ ตัวแรกจะเริ่มปี 12 คันนี้เป็นปี 17 เลย เปลี่ยนปลายท่อสวยๆ สีลุ้งมาพร้อมเรียบร้อย แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังกะระยะนะครับ พร้อมเรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวฮัชแบ็ก5ประตูนะครับ เวลาเปิดไขได้หรือเปิดจากด้านในก็ได้ เปิดออกมาเราจะเห็นเลยว่าเบาะหลังก็ยังพับได้เหมือนเดิม สไตล์เดิมของเขาดึงตรงนี้แล้วก็พับลงไป เห็นไหมครับ นะครับ สไตล์เดิมของเขาครับ และสายเส้นนี้ก็คือที่ปัดน้ำฝน ถ้ารุ่นแรก ๆ จะไม่มีนะครับ รุ่นแรก ๆ จะไม่มีนะครับ รองรับน้ำมันเบนซินนะครับ E20 ก็ได้ 91 95 ได้หมดครับ ตอนนี้รถตัวนี้บอกได้ เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีประหยัดน้ำมันมากครับ เบาะเดิมๆ เป็นเบาะสปอร์ตนะครับ หัวหมอนติดกันเลย เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่มีช้ำไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีรอย ไม่มีความสกปรก เจ้าของเดิมรักษามากครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อป สังเกตได้จากเริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี่เป็น multifunction เหมือนกันครับ ด้านซ้ายมือจะปรับเกี่ยวกับระบบวิทยุได้ครับผม มีระบบ ABS Airbag พร้อมเรียบร้อยนะครับ Airbag พร้อมเรียบร้อยนะครับทางด้านซ้ายและด้านขวามี Airbag พร้อมนะครับ จอวิทยุเดิมๆครับ ถ้าตัว Low จะไม่มีนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้สามารถต่อระบบ thumb drive ได้ครับ เชื่อมต่อได้หมดเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อได้หมดวางของวางแก้วได้เป็นเกียร์ automatic นะครับ วางตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ออกแบบมาเป็นคล้ายๆ Kevlar เนี่ย สวยครับ ตัวท็อปเนี่ยกระจกมองข้างกระจกไฟฟ้าจะเป็นทั้งหมด4บาน4บานจะเป็นออโต้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวต่ำสุดตัว Low เขาเรียกรหัสตัว S ตัวนั้นจะเป็นกระจกแค่คู่หน้าเป็นไฟฟ้า อันนี้เป็นไฟฟ้า 4 บานเลยนะครับ ด้านหลังกว้างนั่งสบายเช่นกันเป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ความสะอาดสะอ้านเหมือนเดิมครับ ใส่ของได้ครับ ใครบอก Brio แคบไม่แคบครับ นั่งสบายครับ เครื่อง 1,200 ซีซีครับ นี่เรามาดูเครื่องครับ เครื่อง 1,200 ซีซีกับ Honda Brio ครับ คันหน้าเม็ดอาร์คเดิมๆ สติกเกอร์เดิมๆ อยู่ครบหมดน็อตไม่เคยแกะ เครื่อง 1,200 สัญลักษณ์คือ Honda iVTEC นะครับ สวยมากครับ ขอย้ำนะครับ คันนี้นะครับ เข้าโปรโมชั่นปีใหม่เหมือนเดิมครับ คันนี้เราลดจากราคาเดิมลงไปอีก 46,000 บาท ปัจจุบันราคาจำหน่ายอยู่ที่ 299,000 บาท กับ Honda Brio รุ่น 1.2V Top ปี 2017 ผลิตจด 2 กุมภาพันธ์ 2018 นะครับ มาอยู่ที่ 90,000 กิโล ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรครับ 081-761-7922 นะครับ เป็นเบอร์ ID Line ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งเบอร์ครับ 0813778686 สองเบอร์นี้เปิดต้อนรับท่านตลอดเวลาครับ โทรมาทักไลน์มา ยิงมาผมโทรกลับได้หมดครับ ใครสนใจคันนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยกด Subscribe กดติดตามไว้ครับ ผมจะมีรถดีๆ ผมจะมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอทุกท่านตลอดเวลาครับ และใครที่เห็นผมมีค่าแนะนำให้ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมฝาก Honda Brio ปีผลิต 17.18 ไว้อีกหนึ่งคันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ